สืบสานภารกิจต่อชีวิตต่อลมหายใจ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศูนย์กู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรม เขตเทศบาลตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา นายบัญชาธนูอินทร์ ปลัดจังหวัดพังงา พร้อมด้วยพระครูสังฆวีระ ฐานิสโล ประธานหน่วยกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรม นางสาวมัลลิกาเทียมแก้ว ผู้ก่อตั้งองค์กรสวัสดี ประเทศเบลเยียมในประเทศไทย นายอำเภอคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ร่วมพิธีมอบรถพยาบาลกู้ชีพ ให้แก่หน่วยกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรมพังงา โดยองค์กรสวัสดีประเทศเบลเยียม มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือ เติมเต็มภารกิจ งานกู้ชีพกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรม ให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการช่วยเหลือได้รวดเร็ว ทันท่วงที ถูกต้องตั้งแต่ จุดเกิดเหตุ การลำเลียง การนำส่งโรงพยาบาล เรียกว่าระบบการแพทย์ฉุกเฉิน มีผลต่อผู้เจ็บป่วย ให้มีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น ทางหน่วยกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรม ร่วมกับองค์กรสวัสดีประเทศเบลเยียมในประเทศไทย ภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมในการจัดหารถกู้ชีพกู้ภัยดังกล่าว จนสามารถจัดซื้อรถพยาบาลได้ตรงตามวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ค่ะ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน